ฝ่ายชายสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นการบันทึกภาพรวมแล้ว เราก็จะมีเซตที่บันทึกภาพรวมเซตใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเซตกันสักครู่หนึ่ง
ใช่ครับ
และหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้เราจะได้เป็นการอัญเชิญเทพเทวดากลับสู่ที่วิมานสวงสวรรค์เป็นการอัญเชิญครูกลับเสร็จสิ้นพิธี
นับเป็นการเสร็จสิ้นพิธีอย่างเป็นทางการนะครับ
ใช่ครับ มาแล้วครับ
เรียนเชิญพี่ๆเซตฝ่ายชายนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ในเซตที่หนึ่งจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ
ร่วมกับทีมงานหมอลำและทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
ครับในโอกาสนี้ครับผมจะได้ขอเรียนเชิญครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองเรียกุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นประธานในพิธีได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันและขอเรียนเชิญครับท่านศิรดามลาสายวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันในครั้งนี้ครับเรียนเชิญให้อาจารย์อ้นแคนเขียวด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ในเซตที่หนึ่งครับคณะผู้บริหารเชิญตรงกลางเลยนะครับ
ครับ เรียนเชิญบอสโจด้วยนะครับบอสโจยมนินทร์ครับท่าน
เรียนเชิญบอสโจเลยนะครับ
เจ้าภาพใหญ่ของเรานะครับตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ร่วมกับท่านอธิการเลยครับท่านครับ นี่คือเซตภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ น้อยครั้งหรือว่าไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นภาพภาพนี้ นะครับ เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดาเสร็จนะครับเราจะได้มีการบันทึกภาพเซตใหญ่ของพี่ๆหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับที่สวมชุดเพชรมาอย่างสวยงามในวันนี้เป็นภาพเซตใหญ่ร่วมกับพี่ๆนักแสดงทีมงาน นักแสดงจากคายอ้อและก็พ่อครูแม่ครูอีกหนึ่งเซตนะครับ ครับ สมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามนะครับ ทุกสื่อทุกสำนักครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกท่านจะไม่ได้เห็นอีกในปีนี้แน่นอนจะต้องเป็นปีหน้า
ใช่ครับ
อ่า
เพราะหนึ่งปีเรายกอ้อหนึ่งครั้งเท่านั้น
หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะฮะยกหลายเทือคนสีว่าหลายอ่อนเนาะ
ใช่ครับ อ่าแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าทุกวงหมอลำวันนี้มารวมกัน
อ่าหนึ่ง
แล้วก็ยกอ้อร่วมกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
นะฮะต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเรานะครับบอสโจให้คำมั่นสัญญาแล้วว่า
ว่า
ปีหน้าจัดอีกแน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจอีกหนึ่งครั้งครับ
นะฮะวัน
ประกาศประกาศแล้ว
ประกาศแล้ว
นะครับ
วันนี้ครูมาทุกครูเลยแน่นอนว่าคายอ้อไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอนนะฮะ
<laughs> ถูกต้องนะครับ ซึ่งทางพิธีกรก็เตรียมตัวแล้ว สิบเจ็ด นี้
แน่นอนครับ
นะครับ
สวยงามครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเรายังมีอีกเซตหนึ่งนะครับเซต เครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดากลับจะขอเรียนเชิญพี่ๆนะครับที่สวมชุดเพชรนะครับได้ร่วมบันทึกภาพเซตใหญ่ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับซึ่งในเซตนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทางนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับหน่วยงานที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรม
ครับ
พร้อมด้วยเครือข่ายบุคลากรด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่นชมรมนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้จากหลากหลายภาคส่วนได้มาร่วมในกิจกรรมของเรานะครับ
สวยงามครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับในโอกาสนี้เรียนเชิญพระครูแม่ครูนะครับท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็เครือข่ายศิลปวัฒนธรรมได้พักผ่อนยังที่นั่งรับรองสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลังจากที่อัญเชิญเทพเทวดากลับเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพชุดเพชรเซตใหญ่ร่วมกับคณะผู้บริหารและทีมนักแสดงด้วยเรียนเชิญพี่ๆนะครับพักผ่อนสักครู่ครับ
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพระครูแม่ครูพักผ่อนสักครู่นะครับเดี๋ยว สักครู่ครับเดี๋ยวเราอัญเชิญเทพเทวดากลับก่อนได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรายังมีอีกเซตหนึ่ง ได้มีอีกเซตหนึ่ง
ใช่ครับอีกหนึ่งเซตนะครับเป็นคณะผู้บริหารของวงหมอลำที่วันนี้ได้มาร่วมในกิจกรรมยกอ้อยอครู ในวันนี้นะครับ
อ๋อ ขาดไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะท่านพานี่แหละฮะพี่ๆศิลปินหมอลำนี่แหละครับมาขาดไม่ได้เลยหัวหน้าคณะหมอลำจากชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับ เรียนเชิญครับ มากมายหลากหลายคณะมากมายหลากหลายท่านนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญบอสโจอีกหนึ่งภาพนะครับ นะฮะ ภาพประวัติศาสตร์จริงๆนะครับหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปอย่าลืมนะครับวันนี้คอนเสิร์ต
ครับ
ของชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้นำทีมโดยใครฮะบอสโจและน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ใช่วันนี้ได้ข่าวว่ามีงาน Happy Birthday ด้วยนะครับวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับ
อ่า ใช่แล้วครับแล้วก็ศิลปินจากภาพยนตร์คายอ้อ
ถูกต้องครับ
มอบความสุขให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ
พร้อม พร้อมกับศิลปิน จากชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราด้วยจากหลากหลายคณะเลยนะครับจะร่วมในคอนเสิร์ตในเย็นนี้วันด้วย
ใช่ฮะ เอ่ยชื่อคณะไม่ถูกเลยเพราะว่าเยอะมากหนึ่งร้อยยี่สิบคณะไม่ถึงนะฮะแต่ว่ามาแน่นอนเต็มเวที
เย็นวันนี้ด้วย เยอะมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ พักผ่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของพิธีกรรมสักครู่หนึ่งและเราจะให้บันทึกภาพเซตใหญ่อีกหนึ่งเซตเป็นภาพที่ บอกว่างานนี้งานเดียวเท่านั้นที่จะได้เห็นภาพรวมเซ็ตชุดเพชรใหญ่ขนาดนี้ขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนอย่างที่นั่งรับรองสักครู่นะครับ
ซึ่งพิธีกรรมสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือการ
ครับ
เชิญเทวดากลับนะครับเพราะว่าได้เชิญท่านมาร่วมในพิธีแล้วก็ได้เชิญกลับท่านสู่ทิพยวิมาน
ครับ
นะครับถือเป็นการอันเสร็จสิ้นพิธีของการยกอ้อวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราจะเข้าสู่ห้วงเวลาของพิธีกรรมอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ทุกท่านครับเมื่อเป็นการอัญเชิญเทพเทวดาลงมารับเครื่องสังเวยและรับการบูชาแล้ว ย่อมต้องมีการอัญเชิญเสด็จท่านกลับยังทิพย์วิมานสวงสวรรค์ลำดับต่อไปครับผมจะได้ขอเรียนเชิญท่าน พ่อครูหมอลำดรฉลาดส่งเสริมได้ให้เกียรติในการอัญเชิญเทพเทวดากลับสู่ทิพย์วิมานสวงสวรรค์และโปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นลำดับต่อไปครับ
โลโล
ครับ ช่วงนี้ เสร็จพิธีแล้วก็เชิญ เทวดากลับนะครับ ทุกคนตั้งใจนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกขปัตตาจนิทุกขพยปัตตา จนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายสิลังละขังปันธา อภาวนาปิลตาหนตุขัดฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สาธ
สาธุ
ุ สาธุสาธุ เสร็จแล้วนะครับ
ครับในโอกาสนี้ยังเรียนเชิญพ่อปออยู่กับเราด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองพิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้ให้เกียรติในการมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อพ่อครูแม่ครูนะครับสักครู่หนึ่งครับ ลำดับแรกครับเรียนเชิญ แม่ครูหมอลำดรชวีวรรณดำเนินครับรับเกียรติบัตรกับท่านอธิการบดีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับแม่ครับที่ได้ให้เกียรติกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมกับชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนและชมรมหมอลำกลอนมาด้วยดีเสมอมาครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญพระครูหมอลำดรฉลาดส่งเสริมครับ ครับ ลำดับที่สามนะครับเรียนเชิญ แม่ครูหมอลำดรราตรีศิวิไลบงสิทธิพรครับ
ศิลปิน
ศิลปินแห่งชาตินะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านพงศพรอุปนิครับท่านอาจารย์อ้นแคนเขียวครับได้รับเกียรติบัตรแสดงความขอบคุณครับ ลำดับสุดท้ายครับผมจะได้ขอเรียนเชิญนะครับ
เชิญคุณแม่บุญช่วงเด่น
คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงนะครับได้รับเกียรติบัตรนะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับ ครับเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นพิธีโดยบริบูรณ์ครับจะได้ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้โปรยข้าวตอกดอกไม้บริเวณโต๊ะบวงสรวงเพื่อเป็นการลาเทพเทวดาขอเรียนเชิญครับบอสโจยมนินทร์นามวงศาได้เกียรติในการโปรยข้าวตอกดอกไม้เรียนเชิญแม่ครูชวีวันพันธุครับหรือแม่ครูหมอลำชวีวันดำเนินในการโปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีไหว้อ้อยอครูหมอลำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างบริบูรณ์ครับ
จะเชิญพ่อครูแม่ครูกลับมาอย่าเพิ่งไป หลังจากเสร็จพิธีแล้ว หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้